แม่โบคะท้องแรกไม่มีนมแม่ให้ลูกกินเลย ท้องสองจะมีนมแม่ให้ลูกกินไหมคุณแม่ทำตาม 5 เทคนิคนี้นะคะ รับรองเลยว่าจะมีนมแม่ให้ลูกกินแน่นอนค่ะ ข้อ 1 เมื่อรู้ว่าท้องรีบฝากท้องให้ได้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อได้รับคำแนะนำในเรื่องของการดูแลตัวเองขณะตั้งครรภ์โภชนาการของคุณแม่ขณะตั้งครรภ์ยาบำรุงครรภ์นะคะ การดูแลสุขภาพและได้รับการประเมินหัวนมลานนมและก็เต้านมของคุณแม่ค่ะ และต้องดูว่าหัวนมของคุณแม่นะคะ มีปัญหาหัวนมบอดระดับรุนแรงที่หัวนมนะคะ ยุบตัวเข้าไปเหมือนรูสะดือหรือเปล่า ซึ่งถ้าหากเป็นถึงขนาดนั้นนะคะ ท่อน้ำนมจะขดตัวอยู่ข้างใน จะมีปัญหาการผลิตน้ำนมท่อน้ำนมอุดตันแล้วก็ไม่มีน้ำนมให้ลูกกิน ถ้าเป็นรุนแรงถึงระดับนั้นนะ แต่ถ้าหัวนมบอดแค่ระดับเล็กน้อยหรือว่าระดับปานกลางอันนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการให้นมลูกค่ะ ข้อ 2 ภายหลังจากที่คุณแม่คลอดลูกไม่ว่าจะคลอดลูกเองผ่านทางช่องคลอดหรือว่าผ่าคลอดให้รีบเอาลูกนะคะ มาดูดกระตุ้นเต้านมแม่ให้เร็วภายในครึ่งชั่วโมงไม่เกิน 2 ชั่วโมงหลังคลอดค่ะข้อดีของการที่ลูกนะคะ ดูดเต้านมแม่เร็วหลังคลอดนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณแม่จะมีปัญหาหัวนมสั้นหัวนมบอดหรืออะไรใด ๆ แต่ถ้าลูกนะคะ ถูกฝึกนะคะ ให้ดูดหัวนมในลักษณะแบบนี้ตั้งแต่แรกเกิด สัญชาตญาณของการมีชีวิตอยู่นะคะ เขาจะพยายามดูดเต้านมของคุณแม่ให้จนได้ค่ะข้อ 3 เอาลูกดูดเต้านมแม่ให้บ่อยทุก 2-3 ชั่วโมง ใช้ระยะเวลาในการดูดเต้าแต่ละรอบนานประมาณ 20-30 นาที ให้ลูกดูดนมแม่ให้เกลี้ยงเต้าและอย่าให้หลับคาเต้า เมื่อไหร่ที่ลูกหลับคาเต้าจะต้องปลุกให้ตื่นกินนม และคุณแม่เองก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าช่วงนี้นะคะ น้ำนมของคุณแม่จะยังมาน้อยอยู่ และลูกเองก็ไม่ได้ต้องการปริมาณน้ำนมเยอะมาก ทารกนะคะ จนถึงอายุประมาณ 4 วันนะคะ ต้องการปริมาณน้ำนมนะคะ วันละประมาณแค่ 15 ซีซีหรือถ้าเทียบก็คือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะคุณแม่หากคุณแม่นะคะ ขยันเอาลูกเข้าเต้าบ่อยๆ แบบนี้นะคะ รับรองเลยว่าจะมีน้ำนมเพียงพอให้ลูกกิน และน้ำนมเยอะเพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะ ข้อที่ 4 ไม่มีนมเสริม ไม่ให้ลูกดูดจุกนม พยายามเอาลูกเข้าเต้า ถ้าลูกดูดไม่ได้ให้ปรึกษาคลินิกนมแม่ให้สอนแล้วก็สาธิตการเอาลูกเข้าเต้าให้อย่างถูกวิธี ถ้าทำทุกวิถีทางลูกก็ไม่ยอมดูดนะคะ พยายามบีบน้ำนมนะคะ ใส่แก้วแบบนี้แล้วก็ให้ลูกกินนมนะคะ ในลักษณะคือจิบจากแก้ว เพราะการที่ลูกนะคะใช้ลิ้นนะคะตวัดน้ำนมเข้าปากนะคะ หรือว่าจิบจากแก้วนั้นมันจะมีความลำบาก เมื่อลูกรู้สึกว่าการจิบจากแก้วนั้นนะคะ มันมีความลำบากลูกก็จะยอมดูดเต้านมของคุณแม่นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ เคยเจอขวดนมนะคะ หรือว่าดูดจุกนมนะคะ ตอนที่อยู่โรงพยาบาลกลับมาบ้านอาจจะมีการร้องไห้งองแงไม่ยอมดูดเต้า ขอให้คุณแม่ค่ะใจแข็งแล้วก็พยายามฝึกให้ลูกดูดเต้าให้ได้นะคะ จะต้องบอกว่าช่วงแรกๆค่ะ อาจจะแบบว่าร้องไห้งองแง แต่พอผ่านพ้นไปประมาณ 2-3 วันนะคะ เมื่อลูกค่ะไม่เจอนะคะ สิ่งอื่นที่นอกเหนือจากเต้านมของคุณแม่ ลูกก็จะยอมดูดเต้านมของคุณแม่ค่ะคุณแม่พยายามทำทุกวิถีทางแล้วลูกก็ไม่ยอมที่จะดูดเต้านมของคุณแม่นะคะ คุณแม่สามารถใช้เครื่องปั๊มนมปั๊มคู่ไฟฟ้านะคะ ปั๊มนมให้ลูกกินแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็น 5 วิธีนะคะ ที่จะทำให้คุณแม่ค่ะ มีน้ำนมให้ลูกกินหลังคลอด และนมแม่มาเร็วมาดีมาเยอะได้แน่นอนอย่าลืมเอาไปปรับใช้นะคะ